ผาชะนะได สถานที่ที่พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม กับการเดินทางช่วงฤดูฝน ทริป สองวันหนึ่งคืน ที่นี่ผาชะนะได เช้ากับการเดินทาง บรรยากาศที่มีฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนและต่อเนื่อง ด้วยความตั้งใจที่อยากจะไปผาชะนะได ที่วาดไว้ถ้าวันนี้มีฝนตก พรุ่งนี้เช้าก็ต้องมีหมอกอย่างแน่นอน และเราก็ออกเดินทาง จุดหมายปลายทางคือผาชะนะได ระหว่างการเดินทางก็เจอกับฝนตลอดเส้นทาง และจุดแรกที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือที่อำเภอศรีเมืองใหม่ แต่เมื่อขับรถไปสักพักก็มาโผล่พิบูลมังสาหาร และแล้วแผนก็เปลี่ยนเนื่องจากพวกเราหลงทาง เลยคุยกับน้องว่าไหนๆก็มาทางนี้แล้ว เราก็จะไปพักรถที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ พอไปถึงวัดถ้ำคูหาสวรรค์ พวกเราก็พักผ่อนอิริยาบถและเดินเล่นชมบรรยากาศที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์
นี้เรามาพักรถที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ก็น่าจะเป็นจุด พักรถระหว่างทางนะระหว่างไปผาชะนะได ก็ อันนี้เวลากี่โมงแล้วกี่โมงไหม ก็น่าจะไปผาแต้มก่อนนะครับ ไปผาแต้มเสร็จแล้วปุ๊บเราไปเดินเดินแถวๆนั้นสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง ก็ค่อยขับไปผาชะนะได เวลาขึ้นในช่วงเย็นช้าที่สุดนะครับ ก็คือบ่ายสี่โมงเย็น ก็คือสี่โมงเย็นนะครับ ที่จะขึ้นไปข้างบน นี้เราตอนแรกเรากะว่าจะขึ้นประมาณสิบโมงถึง บ่ายโมงในช่วง รอบกลางนะครับ แต่ เรามาผิดทางครับหลงทาง หลงทาง ขับไป ตอนแรกกะจะไปศรีเมืองใหม่นะ มาโผล่มาโผล่พิบูล ทุกคนดูคลองครับ คลองใหญ่มากครับ ดูครับ โอ้โห น่าจะสักประมาณยี่สิบเมตรได้ครับ ดูครับ คลองโคตรใหญ่ครับ เป็นคลองที่ มีขนาดใหญ่มากครับ แต่แล้วก็รอบๆของนั้นก็จะมี ธงชาติอาเซียนนะครับ นี่ฮะ ธงชาติอาเซียนทั้งหมดนะครับที่เป็นอาเซียน ภายในวัดอย่างเงี้ยก็ จะไม่มีพื้นที่ที่ใหญ่มากครับ แต่ว่า วัดนั้นจะติดกับ น้ำโขงนะน้ำโขงจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งสามารถที่จะขึ้นไปชมได้ครับ
หลังจากพักผ่อนอิริยาบถเสร็จเรียบร้อย ก็คุยกับน้องว่าระหว่างทางเราจะแวะที่ผาแต้มก่อน เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเที่ยงวัน เวลาที่ขึ้นอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงเย็น ประมาณสี่โมงเย็น งั้นเราก็ไปพักที่ผาแต้มก่อน เราก็ออกเดินทางต่อ พอมาถึงปากทางเข้าผาแต้ม ก็แวะชำระค่าธรรมเนียมค่าเข้าอุทยาน บัตรนี้สามารถเดินทางไปผาชนะไดได้ โดยไม่ต้องซื้อบัตรใหม่อีกครั้งที่ทางขึ้นผาชนะได
เท่าไหร่ครับ เป็นหกสิบเนาะคนละหกสิบ อันนี้ไปบัตรนี้สามารถไปผาชนะไดได้ไหมครับ
ระหว่างทางก่อนที่จะถึงผาแต้ม ก็มีจุดแวะพักเที่ยวคือเสาเฉลียง เราก็เลยแวะถ่ายรูปสักหน่อย แวะพักผ่อนอีกครั้ง เนื่องจากอากาศเริ่มร้อน และฝนเริ่มหยุดตกแล้ว บริเวณด้านบนเสาเฉลียงก็มีลานหินแตก ซึ่งจะมีลักษณะเป็นแผ่นหินขนาดใหญ่ แยกออกจากกัน เป็นร่องรอยลึกประมาณ สี่ เมตร เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การเดินบนลานหินแตกต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน ซึ่งถ้าตกลงไปแล้วก็จะเป็นอันตรายกับตัวเองได้ และเราก็ออกเดินทางต่อไปที่ผาแต้ม ซึ่งเป็นจุดหมายที่เราตั้งไว้แบบไม่ได้อยู่ในแผน บรรยากาศในช่วงก่อนเที่ยงค่อนข้างร้อน จนต้องหาน้ำเพื่อมาดื่ม และเหงื่อเริ่มท่วมตัว เจ้าหน้าที่ก็แนะนำจุดท่องเที่ยวในอุทยาน ซึ่งเป็นจุดเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติ แต่เนื่องด้วยเป็นช่วงฤดูฝน เจ้าหน้าที่แนะนำให้เดินไปจุดที่หนึ่ง และจุดที่สอง ก็ให้เราเดินกลับ เพราะถ้าเดินต่อไปก็จะเป็นอันตราย
อันตราย สไลด์ทางเดิน ไปถึงเบอร์สองไฮไลท์อยู่ค่อยกลับมา
อ๋อ ทีนี้ไปสามสี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
น่าจะหมดฝนน่าจะเปิดให้เต็มแถว
อ๋อ ตอนนี้คือไปได้แค่หนึ่งกับสองใช่ไหมอ๋อ
แต่ด้วยอากาศที่ร้อน เราจึงขอเดินดูในห้องจัดนิทรรศการ และเดินไปด้านหลังที่ทำการอุทยาน บรรยากาศที่ได้เจอก็ทำให้เราหายเหนื่อย เราเดินเล่นสักพักก็ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป ก็คือผาชนะได จุดหมายปลายทางในวันนี้ ทางขึ้นผาชนะไดตลอดเส้นทาง ได้ทำการปรับปรุงให้สามารถเดินทางขึ้นไปง่ายๆ และรถทุกชนิดก็สามารถขึ้นไปได้ เมื่อเรามาถึงผาชนะไดก็หาจุดกางเต็นท์ได้ตามใจชอบเลย และเราก็เจอจุดที่เหมาะสมกับการกางเต็นท์พักผ่อน พอพระอาทิตย์ตกการล่าช้างก็เริ่มขึ้น สนุกสนานและมีความสุข แต่แล้วทุกอย่างก็จบลงด้วยพายุฝน ฝนที่ตกหนักจนทำให้เราต้องเก็บของขึ้นไปนอนบนที่ทำการอุทยาน เพราะที่ที่เรานอนเป็นทางน้ำไหล ซึ่งเป็นจุดอันตรายกับการแคมป์ของเราในวันนี้
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าครึ่งครับ เราก็ จะเดินขึ้นไปตรงหน้าผาชนะไดนะครับ เพื่อที่จะ สัมผัสอากาศของทะเลหมอกนะครับ หลังจากเมื่อคืนนั้นประสบ เป็นจากนักท่องเที่ยวก็ก็กลายเป็นผู้ประสบภัยครับ ฝนตกหนักครับ หนักมาก มากจนที่ที่ที่ว่า คือคือนอนไม่ได้ครับ เพราะว่าทางที่เรานอนที่ที่เรานอนน่ะมันเป็นทางน้ำหลาก มันก็เลยทำให้น้ำน่ะไหลผ่านตรงเราพอดี ทีนี้เราก็เลยต้องย้ายนะครับ ต้องย้าย ไปนอนที่ทำการอุทยานนะครับ
เราออกเดินทางไปยังจุดชมวิวผาชะนะได ซึ่งต้องเดินเท้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร และสิ่งที่เราหวังไว้ก็สมปรารถนา หมอกจางๆ ลอยให้เห็นถึงแม้จะไม่เยอะ แต่ก็ทำให้เราประทับใจบ้าง พอให้หายเหนื่อย ทุกๆเหตุการณ์ในทริปนี้ ก็เป็นประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่ง ที่ต้องเจอกับตัวเอง มันทำให้เราได้ประสบการณ์ในการตั้งแคมป์และทำให้เราได้รู้ว่าควรเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ และพร้อมที่จะรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง ปะปนกันไป เพราะทุกอย่างบนโลกก็ไม่ทำให้เราสมปรารถนาไปซะทุกอย่างประสบการณ์ในวันนี้ ก็คงไม่มีวันลืม